ไปจังซี่ สวัสดีพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุคน มื้อนี้พากันมายิงปลาแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์ นี่ครับมีลอกครับ กับยางสติ๊กคู่ใจเฮามื้อนี้ลุยกับพี่พอลี่สองคนมื้อนี้ นี่ครับไปยิงปลาคอ พอแล้วล่ะปลาคอพอไว้แล้ว แต่พอท่านได้ขึ้นอยู่มันลงเมื่อกี้มันลงก่อน ได้แล้วครับปลาคอน้อย ปลาลี่ปล่อยปลาตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ตัวบักใหญ่ มันก็ได้ครับเตรียมที่สองครับโอ้ยวันที่ประมาณแล้ว ก็ยังดีอยู่ได้อยู่ปลาคออยู่ มันจะได้ต้มปนน่ะ วันนี้กำลังปลดปลาอยู่ หาขีดได้อยู่เนาะ ดึงนะดึงนะเออ ของ ครับตัวปลา หาหกขีดหกขีดได้หรอกหกขีด เก็บบ่ได้แล้ววะพี่น้องเอ้ยนี่แต้มที่สอง ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ทอดสี่นิ้วนี่ละ ปลาควาตัวหนึ่ง หกขีด โอ้ยยิ่งปลาพาดพี่น้อง ตั้งหลายตัว เมื่อนี่ ปลาลี่แล้วปล่อยปลากำมาได้แล้วว่ากำเหยียกแล้วฉันยังรุดมืออยู่วันนี้จำขึ้นมาเทิงหรือไหม เลยบ่มันเลย ยิ่งบ่คอมือเศร้านี่ก็ยิ่ง ถูกแล้วก็รุด ลูกดอกดีดปื๊ดเทียเดียวลูกดอกดีดขึ้นมาหาคนตัวนี้ ขนาดนี้นี่ฟังนี่คลองน้ำ ตัวง่ายตัวหนึ่งก็ได้ เออถูกข้างๆเดินเสียดข้าง ข้าง ย้อนสอนนี่ปะ ย้อนสอนมาเลย เอามาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมามามา ตัวแท่งทั้ง ดึงออกเลย อืมโอเคโซ่ดูโซ่ดูโซ่พี่น้องมึงดู น่ะเห็นบ่แก่เข็ดกำมึงสิละเมื่อกี้นี่ตัวบักไง กำเราหลุดมือนี่ไหมเอาเอาเอาแค่นี้แหละครับ ติดตามไปเรื่อยพอปลาแล้วพี่น้อง ปลาคอน้อย ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ปนินปนินบ่เสียอีก
เสียบ่เสียไม่แทงปวด
บ่เสียอีกมาแล้วมาแล้ว สอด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  สอดสอด สอดเลยหาสอดสอดสอด อ่ามาแล้วมาแล้ว กล้องมัน ครับพี่น้อง ใหญ่อยู่โลอยู่ เอาย้อนย้อนมาเอาทั้งนั้นมาเอาอยู่ปลาไปอย่างที่เอาเสียบเออ เสียบผมที่เขา อืมต่อไปงั้นได้ ต่อไปงั้นโอเค ว้า ทิ่มงามซะละ
อาจอยู่ตั้งโคกมันยังหลุดมืออีกเนาะ ไม่จังแล้ว เงือดสมอง
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว ปกคอปกคอ หลังเล่นละ หลุดได้หลุดได้
บอลหลุดออกไป สองพันครับ
กันนะครับ หลุดได้หลุดได้ โอ้เจ็บกิโลอยู่
อืม นี่ก็ตัวนั้นตัวนั้น
เจอไงกับตัวนั้น ครับ เจ็บโลอยู่ เห็นบ่ เย่ เจ็บกิโลเจ็บกิโล หมุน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 สอดมันด้วย ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว ซ้ำกันนะเนาะตัวนี้เนาะ ซ้ำกับตัวนั้นบอกว่าหน้อยกว่า
ตัวไหนตัวมันหลุดอ่ะ
เนี่ยตัวนั้นตัวหลุดก็จีซ้ำนี่ป่ะ
อืมทำนี่
เนาะพอๆกันนี่เนาะ
อืม
แต่เรียกบางตัวนั้นสิอ้วนกว่าตัวนี้
เออ ฟาด
ดึงดึงเลยดึงเลยปะ เดี๋ยวตัวนั้นสิรุดโอเคใส่ถุงโซ่ดูโซ่ดูโซ่ดู เออเบื้องคนในเบื้องกล้องได้ไหมอืม สองแล้ว สองตัวแล้วครับ มาแล้วมาเริ่มมาแล้วแล้วครับได้อีกแล้วปลานิ่นครับปลานิ่น
อีกแล้วบัดจะปานนี้ไง
ปลานิ่นใหญ่ครับตัวโล่แล้วครับ ดึงพุดเลย ปลานิ่นปลานิ่น เศร้านี้ว่ามาเริ่มมาแล้ว ยิ่งบาทได้ได้บาทนั่นแหละครับ
ของเฮาแล้ว
อืม เลย พอขึ้นมาตัวบักใหญ่ครับจักที่ท่านบ่ท่านมึงกันเด้อ อุ้ยฟองขึ้นหนึ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เข้าไปเลยเข้าไปเลย พาใหม่เลย โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยบ่ถูกดอกพี่น้อง
เห็นบ่
เออรอดท้องมัน โอ้ย ว่าจะยิงผ่าน
ตามไหม
ไม้เอาสั่นกระถูกก็ไม่แล้ว พาไม้อยู่มันรอดท้องปลา
อืม
ไม่หนาเลย อ่าปลาตั้งสี่บ่ได้ง่ายดีนี่ วอนที่ขึ้นนี่ คนนะครับได้ต้นไม้ครับ พาไม้เลยสั่นก็ได้ต้นไม้เว้ย นี่บ่ได้ตัวนี้บ่ได้พลาดไปพลาดไป ฟ้าเขาไก่มัน เห็นปะ เป็นไงปะ ตรงไหน ไหน เกี่ยวด้วยคน ปลาเกี่ยวด้วยคน พ่อขึ้นไปยังครับพ่อ ตัวนี้ตัว
เอาแมน
ไป โอ้คุณมันไล่ ถูกไป พอยังอยู่บนนี้ปะตัวนี้ตัวนี้ เออติดปูนป้วนกันอยู่ นั่นเห็นบ่เป็นนินสองคู่สองตัวนั่นนั่นนั่นละ เป็นนิน พ่อไปหน้าตลาด อยู่ว่าคน เกี่ยวกัน ลึกกด มันไม่ตื่นกันนี้มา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  อืม เขาก็ถือ โอ้หาย บอกข้าแล้วพี่น้องในบ้าน โอ้ปนิ่มใหญ่ ลูกดอกข้าลูกดอกข้ากินไปก่อนน้องลุยต่อ ได้ปลานิ่นเมื่อกี้นี่ ไปแล้วสามลูกแล้ว ลูกดอก ขาดลงเอาดึงขาดดึงขาดอย่างเดียวข้ายุนมันเป็นหลีด หาเบิ้งปลาคอพี่น้อง โอ้คุณใจอย่างยิ่งแต่ปลาคอนั่นล่ะ ตัวกระตูปลาไข่ใหญ่ตัวน้อยครับปลาคอแถวนี้ เรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปลานิ่น ปลานิ่นน้อยนี่ก็บ่ยิง ยิงตัวใหญ่ครับคัดยิงเอา น้ำขึ้นขนาดลงบ่ ครับผมหลังจากหาปลามาแล้วครับพากันมา ต้มครับ มาแกงมาอ้อมเนาะ
ครับ
อ้อมเนาะใส่ผักซี่เนาะ
แกง
สดฮ้อนๆเดี๋ยวนี้ก็ เที่ยงแล้วเหรอบ่ายแล้วเหรอบ่ายแล้วครับ ประมาณบ่ายโมงเนาะ เมื่อบ่ายโมงกว่าสิได้กินก็พากันกินอยู่นี่สี่คนห้าคนหมดละอยู่นี่ สี่คน นะครับ ทีมงานทีมงานทีมงานแซ่บบ่แซ่บบ่
ปลาข้อครับ
ปลาคอ
ส่วนห่อนเย็นบ้าง
ได้ปลาคอสองตัวมามื้อนี้ก็มาแกงสู่ทีมงานกินโอ้สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เฮาหยุดงานเราต้องกินแซ่บๆมันบ่ อืมกินแซ่บๆเลี้ยไว้ตัวนึงปลาคอมีมีตัวนึงอยู่ประมาณสัก สี่ขีดห้าขีดเนี่ยเอาไว้ป่นมื้อแลง แต่มื้อแลงสิไปเบิ่งอยู่มื้อแลงนี่ไปเบิ่งอยู่เพราะว่าไปพ่อไว้มัน ยิงแล้วมันบ่ได้ เออหม่องเก่ามื้อแลงมื้อเช้านี่นะ สักหาโมงค่อยไปเพราะว่าน้ำลงก็พอดี เพราะว่าป่าตัวนั้นมันยิงแล้วบ่ได้ก็จะได้ไปเบิ่งมันยามมันตาย ตายก็เน่าถิ่มมือซื้อก็ได้ไปเบิ่ง
ถึงตรงนี้
เออ
ต้นยกขึ้นมาหลุดเลยว่ะ
มันบ่แม่นบ่ถูกมันถูกแล้วถูกแล้วถูกจนนั่นเลย
แต่มันหลุด
เออ มันบ่แม่นว่าโอ้ยยิงพลาดยิงนั่นบ่แม่นดิมันได้แล้วนะ
ถึงแล้ว แค่ว่ามัน
เอาเอาเดี๋ยวกินข้าวกันครับพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งในปัจจุบันและสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของอุบลคนบ้านโป่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง